ดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูง่ายๆ และเมนูยอดฮิตนะเจ้า เฮาจะมาทำผัดกะเพรากั๋นนะเจ้า แต่ว่าผัดกะเพราวันนี้นะเจ้า เฮาจะใช้เป๋นหมูชิ้นเนาะ เฮาจะบ่ได้ใจ๊หมูบดนะเจ้าเนาะ มาดูวัตถุดิบหลักเฮาก็นี่เลยเจ้า หมูเลยเจ้า แล้วก็ใบกะเพรา และอันนี้ก็จะเป๋นพริกแห้งกับหอมขาว วันนี้จะเยียะหื้อเด็กๆ นะเจ้า ก็เลยจะบ่ใส่พริกนักนะเจ้า ไปดูวิธีก๋านทำเลยเจ้า มาเจ้า ขั้นตอนแรกก็ใส่พริกกับหอมขาวลงไปผัดเลย เมนูนี้กึ๊ดหยังบ่ออก บ่ฮู้จะกิ๋นหยังนะเจ้า ผัดกะเพราอย่างเดียว พอพริกกับหอมของเฮาเริ่มส่งกลิ่นเนาะ เฮาก็ใส่หมูลงไปเลย มีผักติดไปนิดหน่อย ผัดคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นเลยนะเจ้า จ๋นหอมเลยเนาะ นี่เจ้า พอเฮาผัดได้สักพักเนาะ หมูของเฮาเริ่มหดเริ่มสุกของแล้วเนาะ เฮาก็จะปรุงเครื่องเลยนะเจ้า น้ำตาล อูมามินิดหน่อย ใส่ไปเลยเจ้า ซอสหอย ซอสฝาเขียว เหยาะน้ำลงไปหน่อยนะเจ้า ผัดกะเพราเนี่ยเจ้า แล้วแต่เนาะ ใผแบบชอบแบบมีน้ำ หรือจะชอบแบบแห้งๆ เนาะ แล้วแต่บ้านของแต่ละคนนะเจ้า จะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เนาะ หลังจากนั้นใส่ใบกะเพราลงไปเลย เพิ่มสีสัน เหยาะซีอิ๊วดำลงไปหน่อยเนาะ เมนูง่ายๆ เนี่ย ง่ายๆ เลยนะเจ้านี่นะ ผัดกะเพรา ตี้บ้านนี่ปลูกไว้นักเลยเจ้ากะเพรานะ ปลูกทั้งปลูกทั้งออกเองเนาะ หาได้ง่ายๆ เจ้า มาเจ้า สุกเรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊สเลย ตักใส่จานเลยเจ้า มีน้ำคลุกคลิกกิ๋นกับข้าวหุงเนาะ เหมาะๆ เลยนี่ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยเนาะ กับเมนูผัดกะเพราหมูของเฮานะเจ้า หอมมากๆ เลยนะเจ้า มานะเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเนาะ สำหรับวันนี้เพจอาหารเหนือบ้านเฮา ลาไปกับเมนูผัดกะเพรานะเจ้า สวัสดีเจ้า